เป็นไง
เอาละครับโอ้โหเอาละครับ
ปลาวนครับสองแต้ม
ครับ
บอกแล้วเมื่อก่อนออกมาได้เป็นสิบหลุดนะเนี่ย อย่างเงี้ยหลุดนะเนี่ย
ไม่รุดไม่รุด
นี่ไง โอ้ยอันนี้มันเอาไปเลย
โอ้ยเสียนบอด
ขาดเลยครับน้อง
โอ้ยเด็กตกปลาคือมืออาชีพ
ไปไอ้เหี้ย
สวัสดีครับวันนี้สวัสดีครับวันนี้เราจะไปตกปลาอีกแล้วนะครับ ไปครับซื้อเหยื่อก่อน สวัสดีครับวันนี้เราก็ถึงร้านเรียบร้อย ซื้อเหยื่อแป๊บ
เออต้องสั่ง
นี่นะครับ ซื้อเหยื่อเรียบร้อยแล้วพร้อมวันนี้จะเอาปลากี่กิโล
สิบห้า
สิบห้ากิโล
สิบห้า ไม่รู้
โอเคครับช่างมันเถอะ <laughs> กลับบ้านครับเดี๋ยว เราไปใส่ใส่อุปกรณ์แล้วเราก็ไปลุยกันเลยครับ
ได้ปะ
แซ่บแซ่บ โอ้ได้แล้วครับ <laughs>
ของเยอะไปเปล่า
ไอพนักงานตักดีมึงตักดี
พนักงานตัก
เอาแล้วครับ
ถอนขึ้นชัดเลยเมื่อกี้
ยิ้มหน่อย
ครับผม
แต่ตัวแรกครับ เขาตัวแรกของคลิป
คอมันพลิก
โอ้นี่นะครับเอาเอาไม่ทันนะครับ
ปากหรือเปล่า
มันถอนชัดเลยเด้ไม่ติด
เอาไปแล้วครับ
อย่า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 ทำให้มันเอียงไปอย่างนั้นทำให้
นั่นแหละวัดกลัวเบ็ดมันหักเนี่ย
ไม่หาทำมันเบ็ดตรงๆขึ้นหัวนี่
มึงมึงเอาสูงสูงอ่ะ
ขึ้นหัวเลย เออ
ตั้ง
ตั้งหัว
หลุดนะเนี่ย อย่างเงี้ยหลุดนะเนี่ย
ไม่รุดไม่รุด
นี่ไง
มันไม่โดนปากเนาะ
เสียดาย
ออกแล้วครับออกแล้วครับออกแล้วครับ ติดปากน่ะแบบน่าจะติดปาก
ปากปากบนหรือเปล่า
มึงยกคันตั้งขึ้นเลย
กลัวเบ็ดมันหลุดเหมือน
มามามา
เร็ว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 
ไปวะ
เพื่อน
นี่ไงหลุดอยู่นะ
ยกขึ้นเลย หลุดแล้ว
ใช่ครับอะไรวะ
โอ้ยอันนี้มันเอาไปเลย
โอ้ยเซียนบอล
ขาดเลยครับน้อง
เอาเบ็ดหาย
มันเอาเบ็ดไปเลย
ทำไมทำไม
อันนี้น่าจะติดอะไรเนี่ยมันเอาเบ็ดไปเลยเนี่ย
ติดฟันมัน
ติดมือมัน
วัดเลยใช่เหรอ นี่ไงบอกแล้ววัดเลย
ค่อยไปไหนเดี๋ยวเรา
ดึง
มัน
ดึงมาดึงมาเฮ้ยมันวิ่งนิดนึง
ตัวน้อย เกือบโดน
ไอ้หลงโคตรไว
หมดใจแล้วกูจะ
มันหัวขึ้น วัดแม่งเลยว่าแล้ว
เอาแล้วครับเอาแล้วครับ
ยอดเป็นไงแล้วตั้งหุ้นให้เป็นไง
เอาแล้วครับโอ้โหเอาแล้วครับ
ดูครับ ตานดู
จานบอส
ขนาน
ไม่ฟังมัน
พี่เติ้ลตัก
ติดติด
เข้าปากกบด้วย
เฮ้ย
เกี่ยวกันแล้วเกี่ยวกันแล้ว พี่บอลตั้งคันขึ้น
ตั้งคันสูงๆอ่ะเออ
นะถอดเรียบร้อย
โอ้ยเด็กตักปลาคือมืออาชีพ
คิดมากเลย
เฮ้ยบอสบอสบอส
แข่งมาเลย
เออเอาโลดตัวชอบกิน เดี๋ยวยายเอาเลขยายถือเลขฮะ
พอพอแล้วนะ พอแล้วล่ะ
อืมใจร้อนอ่ะ
มันต่อขึ้นต่อลงบ่อยเนาะ
ตัวยังเลื่อนลายขึ้นอีกก็ได้
มันโตมาเห็นไอ้กบอยู่ชื่อนี่บอก
ขึ้นมาตั้ง
กูเริ่มงงแล้ว
นี่มันเลื่อนลงมันใช่ไหม
เฮ้ยมันแรงมันถอน
เอาแล้วครับเอาแล้วครับ
ใช่อยู่ทำไมพุ่งลอยขึ้นฟ้าเลยหอน
เอาแล้วครับ
ไอ้ปุ่มปุ่มแล้วมัน
เฮ้ยตัวใหญ่นะตัวนี้
ปุ่มแล้วมันปล่อยเหยื่อ หมุนหน่อยหมุนหน่อย
ไม่หมดแล้วมึงลืม
โอ้ถั่วงอกหวานมากเลย
คนขาด
ปลาบนครับสองแต้ม ไหนไหน
โจ้มึงวัดดินะมันลอยขึ้นมาแล้วไม่เหรอ
ตั้งขึ้นให้มันเป็นอย่างนั้นเห็นไหม
เอาอีกแล้วบอส เด็กชายบอส สวัสดีครับวันนี้ขอสัมภาษณ์นะครับ ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
บอกแล้วว่าก่อนออกมาได้เป็นสิบ
เออ สิบตัวของจริงแล้วครับวันนี้ไม่ได้เล่นมุก เป็นไงครับวันนี้
ให้เงียบ
นี่ครับ เงียบของจริงทางนู้น ถึงใครอยู่เนาะ
เอ้าอุ้ยเอามาต่อยมันดู
มันต้องมาลงไปคือนะ
เดี๋ยวไปบ่อนู้น
มันจะได้ไม่กลับมา
จะได้เข็ด จะล้มล้มติ เอาละครับ ปลายักษ์
เออ นี่ละ
เออ ถ่ายช็อตโดดให้บอลเลย
ตอนไม่ถ่ายตอนถอดโดด นี่ถ่ายตอนนี้เป็นลูกหมาโดดน้ำเหรอ
วัดเนี่ยแบบฟังก็ดีก็หน่อย
เดี๋ยวคู่เฮ็ดน้ำจิ้ม
ยายใส่ไม่รู้หรอ
อะไร พริกป่นให้
เป็นยังไงบ้างครับกับการที่คุณปล่อยกระชัง ปล่อยกระชังลงน้ำครับ
เอาเยี่ยม
เดี๋ยวได้ปลาเยอะเกินเอาทีละตัวพอแล้ว
อ๋อ
เอาเยอะกินไม่หมดของมึงมันจมแล้วเปล่าเพื่อน
โอเคครับ เอาใหม่นะครับเอา
หรือว่ามึงยังไม่เอาขึ้น
ยังไม่ได้เอาขึ้นครับ เฮ้ยตัวนี้กี่โล
สิบ
สิบโล
สิบนาทีก็ไม่กิน
โอ้ยเอ็ดเค
บ้ากันอยู่เขาเขาไปบ่
อันนี้ไม่ตัดเล็บนอใช่ไหมเนี่ย
เอ้ยกลับโลก
ไม่ได้กลับไปเล่นเกมแล้ว
เนาะใช่ไหมมันตัดเล็บนอสเนาะ
ฮะ ไม่กลับไปเล่นเกมเอง
ก็ไปเล่นเกมแล้ว เดี๋ยวจะผู้บ่าวอยู่กันลูก
อืม ก็อยากอายเล็กน้อยอยู่อย่างนี้
ยัง
ถ้ากินถ้ากินปลาไม่อิ่มกันก็โทษพี่บอสเด้อ
เอาเบียร์ เอาเงินก็พี่บอลเด้อไปซื้อ
โอ้ยไม่ได้กินให้
โอ้โหดูดนิ้ว ดูดนิ้ว ดูดนิ้ว
ลงไง
มามา
เลี้ยนอ่ะ
เร็วๆแล้ว
เออ
หน้ากล้องมึงเอาเลยดิ
วันวางก่อนครับ
ปฏิหารคนยกหก
หนึ่งสองสามเอา
สวัสดีครับ วันนี้เราก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยว ตอนกลางคืนพอดีว่ามันลืมตอบ เอ้ยไม่ใช่ลืมตอบ ลืมไอ้ลืมอัด โอเคครับ วันนี้ก็พอแค่นี้ จบกันไปที่ความสนุกเมื่อตอนเช้านะครับเออเซียนบอส มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นครับ
เฮ้ยเยอะแยะครับรอดูในคลิป
<laughs> กระชังตกน้ำครับ ปลาหายหมดรอดูเอานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe และกดกระดิ่งพวกเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ เผื่อจะได้มีแบบ ค่านู่นค่านี่ไปช่วยเด็กค่าอาหารครับผม เข้าใจไหมครับตังค์ไม่ค่อยมีขอแม่ไปวันๆ